ลูกพี่ ลูกพี่
โอ้ยอะไร
เมื่อวานลูกพี่เผลอให้พรแปลกๆกับยักษ์ชั่วอีกแล้วหรือเปล่า
แล้วกูจะรู้เหรอว่าตัวไหนมันก็ขอพรแปลกๆกันหมดนั่นแหละ
เขาบอกเขาชื่อตรีบุลัมพี่จำได้ป่ะ
ใช่ที่ฟันเก๋ๆหัวหยิก
แป๊บนะพี่ ไม่เขาหัวล้าน
ๆผิวขาวๆอมเหลืองๆง่าจำไม่ได้
ๆไม่เขาดำ เขาบอกเขาได้พรสดๆมาจากพี่เมื่อวานเลยแล้วตอนนี้เขากำลังใช้พรนั่นยึดครองโลก
มึงเป็นเทพผดุงธรรมไม่ใช่เหรอมึงก็ลงไปผดุงธรรมมันสิวะ
ผมลองแล้วพี่แต่มันไม่ได้ผลเพราะว่าเขาขอพรให้นารายณ์ฆ่าไม่ตาย
กูไม่เข้าใจ
พี่ผมคือนารายณ์พี่ ผมเหมือนตำรวจเวลามีใครทำชั่วผมก็ลงไปจัดการถูกป่ะแต่พี่เล่นให้พรไอ้ยักษ์นั่นว่านารายณ์ฆ่าไม่ตายอะพี่ผมทำอะไรเขาไม่ได้มันเหมือนพี่เพิ่งให้ใบอนุญาตยิงตำรวจตายโดยไม่ติดคุกอะพี่ แล้วตอนนี้เขาจะฆ่าเราทุกคน
โอ้ชีตโอเคโอเคทุกคนใจเย็นก่อนโทรตามพระอินทร์โทรตามเทวดาทั้งหมดเดี๋ยวบ่ายสองเราจะประชุมกัน
ไม่มีบ่ายสองสำหรับผมอีกแล้วลูกพี่
ไม่ต้องห่วงนารายณ์ลูกพี่มาแล้ว
มิ